สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามา เลาะริมน้ำนะคะ ทางเดินริมน้ำนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆตรงนี้ มีคนนั่ง เล่นกันเยอะนะคะ นั่งพักริมน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่นู่นลิบๆเลยนะคะ ก็เป็นเซ็นทรัลนะคะตึกสูงๆ Yuk Thai พามาเดินเลาะริมน้ำริมทะเลนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่เรือบรรทุกสินค้านะคะเพื่อนๆขนาดกลาง ฝั่งนู้นก็ที่เห็นก็เป็นฝั่ง เกาลูนนะคะฝั่ง เกาลูนซิตี้นะคะเพื่อนๆเป็นท่าเรือนะคะที่จะข้าม เดินยามบ่ายนะคะเลาะริมทะเลนะคะ ที่เห็นนั่นก็เป็นเรือใบนะคะแต่ยังไม่มียังไม่ได้กางนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นเรือใบ คนก็จะมาเดินเล่นนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น North Point นะคะ North Point Ferry นะคะเป็นท่าเรือของ North Point นะคะ เห็นสีชมพูเนี่ยท่าเรือ North Point นะคะ เรือยอชต์นะคะ ล่องกินลมชมวิวนะคะตอนนี้ก็ เริ่ม มีเรือนะคะ นั่งเรือกินลมชมวิวมีหลายลำนะคะเพื่อนๆเรือเริ่มออกและเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ มีทั้งเดินมีทั้งเดินกลางแดดนะคะเพื่อนๆมีทั้งเดินกลางแดดมีทั้งเดินในร่มนะคะ ตอนนี้เป็นทางเดินริมน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่เรือ พากันไปตกปลากันแถวไหนไม่ทราบนะคะเรือเล็กนี่ นั่งเรือ ไปตกปลากันนะคะโน่นเรือ นี่เรือ เรือใบโบราณนะคะ สร้างสีสันให้ประเทศฮ่องกงนะคะเพื่อนๆจะมีเรือใบถ้ากลางคืนนี่จะสวยมากย้อนแสงนะคะขอโทษเพื่อนด้วยนะเพื่อนๆ ดอกชบา แดดร้อนๆ ออก เยอะมากเลยนะดอก เพื่อน บางต้นก็ เหี่ยวและบางต้นก็บานนะคะเพื่อนๆ นี่เรือที่เห็นนี่เป็นเรือข้ามมาจาก ฝั่งเกาลูนนะคะเกาลูนซิตี้นะคะ เรือ อีกลำหนึ่งไปอีกลำหนึ่งมานะคะเพื่อนๆ ลำนี้ข้ามนะคะ ลำนี้ข้ามมาจากฝั่งเกาลูนซิตี้นะคะมาฝั่ง North Point นะคะเพื่อนๆ แดด แดดดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไป คนเขาก็มานั่ง อาบแดดนะคะเพื่อนๆนั่งอาบแดด คนก็เดินออกกำลังกายนะคะ คนก็มานั่งเซอร์ ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะเพื่อนๆ มีเรือมาจอด คนก็ปั่นจักรยานเล่นนะคะเพื่อนๆ คนเยอะบรรยากาศยามเย็นจะมาเดินเลาะริมน้ำกันนะคะกินลมชมวิวกันนะคะเพื่อนๆ คนเยอะ บางคนก็ พาหมามาเดินนะคะ ทางด้านโน้นด้านล่างทางโน้นก็ตกคนตกเบ็ดนะคะเพื่อนๆ นางตกเบ็ดจ้ะ บางคนก็นอนกันเลยนะคะ นอนเล่นริมทะเลเลยนะคะเพื่อนๆ จะติดเสียงเพลงไหมนะเนี่ย อันนี้ Yuk Thai พามาเดินเลาะริมน้ำนะคะ วิกตอเรียนะคะ ริมน้ำวิกตอเรีย North Point ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ ตรงท่าเรือนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Harbour North นะคะเพื่อนๆ Harbour North ผู้คนก็จะมานั่ง เล่นกินลม ชมวิวนะคะเพื่อนๆ เอาเสื่อมาปูนอนเล่นกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็น Harbour North นะคะ Harbour North เดินออกมาเลาะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะจาว่าตัวมาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นรถมาจาก วันชัยนะคะสามขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะคะ ลิ้นพันกันเลย ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ